เฮ้ยเสียบไม่ทัน
จะร้อยแล้วพี่
เสียบไม่ทันได้ร้อยไม้แล้ว ร้านหมูกรอบนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะชื่อหมูกรอบอะไรนะ
ก็ดราม่า
นั่นก็พูดเอง <laughs> เออดังเพราะใคร
ดังเพราะพี่ญา
ไม่ใช่ <laughs> ดังเพราะใครดังเพราะใครร้านเนี้ยดังเพราะใคร
ดังว่าใคร
อ่า
มันเพราะพี่ญาแนะนำให้ขายด้วย
เปล่าพี่ยาไม่ได้แนะนำนะ พี่ยาไม่ได้แนะนำอย่าพูดปัดโท เดี๋ยวก็ไม่จบอีกนี่นะหมูกรอบไม้ละยี่สิบมานี่พ่อค้าออกมายืนตรงนี้เดี๋ยวค่อยทำมาแจงดราม่าก่อนไม้ละยี่สิบใช่ไหม
ใช่ครับ
ถามว่าพี่ยาบังคับให้ขายไหม
ผมไม่ได้บังคับครับเพียงแต่ว่า
เปิดหน้าดิแก้ข่าวพี่ยาหน่อยพี่ยาบังคับให้ขายไหมไม้ละยี่สิบ
กรณีนี้เป็นการแนวคิดขึ้นมาใหม่แล้วพี่ญาปิ๊งเป็นไอเดีย
ใครคิด ใครคิด
ก็ผม เหมือนเสียบไม้แล้วนำเสนออยากให้พี่เอกอะลองได้ชิม
เออ
แล้วพี่ญาเห็นพอดีปุ๊บปิ๊งไอเดียขึ้นมาในการขาย
อ่า
แต่เพียงแต่ว่าพี่ญาถามก่อนว่าอยากขายเท่าไหร่
เออ
ผมก็มองว่าเราขายไม่มากหรอกผมคงไม่กี่ไม้สักสิบห้าแล้วกันพี่ญาบอกเฮ้ยมันจะได้เหรอวะเอาไปขายยี่สิบแล้วกัน
เออ ใช่
พี่ญาเป็นคนบอกให้ขายยี่สิบผมก็เลยปรับเป็นยี่สิบแต่ปรับขนาดไม้
ใช่ ใช่
ราคาให้เหมาะสม
แต่ถามว่าแพงไหมไม่แพงเอามากินมาต่อไปนี้ติดป้ายเลยหมูกรอบดราม่า <laughs> ของจริงมันดังเพราะพี่เอกเนี่ย
น้ำจิ้ม โอ้ยน้ำจิ้ม
<laughs> ดังเพราะพี่เอกไม่ใช่ดังไม่ใช่ดังเพราะพี่ญานะ
ใช่ เพราะว่าพี่เอกแกขายลูกชิ้นไงอยากอยากเอาไปแกล้งแก
ใช่ ใช่อยาก
ทำทำเหมือนลูกชิ้น
ใช่ <laughs> พี่เอกทำไมหน้าเจือนนะ <laughs> พี่เอกทำไมหน้าเจือน ฮะพี่เอกนี่นะหมูกรอบไม้ละยี่สิบ
กล่องไหมลาดไปเลย
แล้วพี่ญาอยากจะรู้ว่าถ้าเราขายไม้ละยี่สิบน่ะมันได้กำไรไหม
ถามว่าได้กำไรไหมได้ครับ
ได้แน่นอนอยู่แบบลำบากไหม
ไม่นะผมว่าโอเคเลยอ่ะสบายสบายแต่เพียงแต่ว่างานเพิ่มมากขึ้น
แล้วพี่ญา อ่า
ลูกค้ามากขึ้นคนเข้าตลาดมากขึ้นพ่อค้าแม่ค้าดีขึ้น
ยุ่งกว่าเดิม
ยุ่งกว่าเดิมเยอะเลยครับ
กับนั่งตบแมงวันนี่เลือกอะไร
ยุ่งกว่าเดิมเอาเหนื่อยเอาเหงื่อครับเอาเหงื่อ
เออ เออ <laughs> แล้วก็พี่ญาอยากบอกว่าเดี๋ยวก็มีที่อื่นทำตามเราเราไม่เราเราเราไม่เราเราไม่เราไม่ปิดกั้น
ใช่ครับ
ทำได้เลยได้กำไรจริงขายดีจริงวันนี้ร้อยกว่าไม้แล้วสับไม่ทัน
ทอดก็ไม่ทัน
ถามว่า ขายขายเป็นขีดเนี่ยมันบางทีมันมีมันมีแบบเงียบบ้างอะไรบ้าง
<laughs> ใช่ครับ
แต่ขายเป็นไม้ยุ่งทั้งวัน
ใช่ครับ
อืม
เป็นไงครับพี่ญาพอได้ไหมครับ
ดีดีดี ดีมาก
ขอบคุณครับ
ไป ไปตั้งเลยนะ ไปตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหมูกรอบดราม่าไป
แล้วก็พี่ญาครับใครซื้อยกกิโลมีของให้เล่นด้วยครับ
นะลอง
พี่ญาหยิบให้ดูเลยว่ามีสี่ลูกราคาเท่าไหร่จริงเปล่า
หยิบหมดเลย <laughs>
มีส่วนลดครับ
เฮ้ยมีลดราคาด้วยนะ
ยี่สิบ
เขามีเขามีให้เล่นด้วยเล่นเกม
ครับ
ใครซื้อยกโลมีราคาส่วนลดแต่ล้วงเอาเอง
ใช่ครับ
ซื้อมีเงินแค่ยี่สิบก็
กินหมูกรอบได้
กินหมูกรอบได้ที่โรงงานพี่ญาคนรุมมากันเยอะๆนี่นะ มันน้อยที่ไหนละยี่สิบอืม
มาเข้าคิวแล้วก็สั่งจองคิวไว้เยอะเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยววนเมา
ไป อ่าพ่อ อ่าพ่อค้าหมูกรอบแจงให้แล้วนะ
อืม
จะคอมเมนต์ว่าอะไรก็ว่าเลยว่าเขานะ
วอนเพื่อนๆไม่ดราม่าครับเราทำเพื่ออาชีพทุกคนใครเห็นเป็นอาชีพก็ไปทำเลยครับไม่หวงครับ
ใช่ เราทำเพื่อคนอื่นให้ให้ไปไปเป็นแนวทาง อร่อย
ขอบคุณครับ
อร่อย
ดี
อร่อยดี พี่ญามียี่สิบพี่ญาก็ซื้อกิน
ใช่ครับเด็กก็ซื้อกินได้ครับ
อร่อยมากไป
ขอบคุณครับ